เอาอีกแล้ว ต้องประหลาดใจไปครั้งที่สอง พอของประหลาดมาตั้งอยู่อีก ตั้งวางอยู่ตรงที่เดียวกับวันก่อนซะด้วย คงเป็นอาหารเหมือนอย่างวันก่อนอีกนั่นแหละ ของคราวก่อนยังไม่ได้กินเลย เอ๊ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อาหารอย่างที่คิด แต่เป็นผ้านุ่งไหมเนื้อละเอียดสวยงาม ผ้าผืนนี้ราคาสูงมาก ดูก็รู้ว่าทำมาจากแคว้นกาสี ผู้ร่ำรวยเท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้ใช้ อ๋อ มีข้าวมธุปายาสอีกด้วย ขาดไม่ได้ก็เห็นจะเป็นจดหมายอีกตามเคย คราวนี้เขียนว่ายังไงนะ
เรวัตตะ ฉันรู้สึกเสียใจที่เธอไม่บริโภคอาหารที่ฉันให้ ฉันคิดว่าเธอคงรังเกียจฉันแน่นอน แต่เอาเถอะ ถึงเธอจะรังเกียจฉันก็ไม่ว่าอะไร ฉันพอใจแล้วที่ได้ให้สิ่งนี้แก่เธอ เธอจงรับผ้าผืนนี้ไว้ ฉันสงสารเธอที่เห็นนุ่งผ้าขาดกระรุ่งกระริ่ง เธอจะใช้และเก็บไว้อีกก็ตามใจ ผู้หวังดี
แปลก ไม่บริโภคอาหารเหล่านั้น ผู้หวังดีก็รู้ ผู้รู้เรื่องนี้ดีก็มีแต่นางทาสีเท่านั้น หรือว่าผู้หวังดีก็คือนางทาสีคืนนี้เป็นคืนวันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวง สาดแสงสุกสกาวไปทั่ว เป็นคืนที่สวยงามจนทำให้นอนไม่หลับ ต้องมานั่งอยู่คนเดียวริมสระ ท่ามกลางความงาม และความเงียบแห่งรัตติกาล สายลมยามดึกโชยมาเป็นครั้งคราว พร้อมด้วยกลิ่นหอมเย็นของดอกโกมุท เสียงเพลงดังแว่วมาเป็นครั้งคราว จากหน้าต่างปราสาทเดือนหงาย สายลม และเสียงเพลง อืม น่าจะทำให้มีความสุข กลับเต็มไปด้วยความระทมทุกข์ คิดถึงพ่อแม่ คิดถึงโคนมและฝั่งแม่น้ำอจิราวดี อยากกลับไปหามันอีก ไปอยู่ภายใต้อ้อมอกอันอบอุ่นของพ่อแม่เหมือนเดิม
เรวัตตะ เรวัตตะ นั่นเธอใช่ไหม
ใครเรียก
เธอจริงๆนั่นแหละ ฉันเอง
ใครน่ะ คลุมผ้าสีดำ แหวกพุ่มไม้เดินตรงมา หรือว่าเป็นคนร้าย เขาต้องเตรียมตัวต่อสู้กันก่อนนะ ถ้าไม่ใช่คนร้ายก็อาจจะเป็นปีศาจ
เธอคงตื่นเต้นตกใจมาก ฉันไม่ใช่ปีศาจหรอกอย่ากลัวไปเลย
ถ้าท่านไม่ใช่ปีศาจแล้วท่านเป็นใครมาจากไหน ทำไมจึงมาที่นี่ในเวลาค่ำคืนอย่างนี้
เธอจำฉันไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้เลยจริงๆ ก็ท่านเอาผ้าคลุมหน้าคลุมตามิดชิดเอาอย่างนั้น
แม้แต่เสียงเธอก็จำไม่ได้
เสียงอย่างนี้ดูเหมือนจะเคยได้ยินมาแล้ว แต่นึกไม่ออกว่าได้ยินที่ไหน
เธอลองนึกดูให้ดีบางทีอาจจะนึกออก
อืม ทำยังไงก็นึกไม่ออกเสียเวลาเปล่าๆ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะเอาผ้าคลุมออกให้เห็น นี่ไงล่ะ
ลีลาวดี ลีลาวดี ลีลาวดีจริงๆเหรอเนี่ย
ถูกละฉันเองลีลาวดี อย่าเรียกชื่อฉันดังนักเดี๋ยวคนจะได้ยิน
ลีลาวดี ท่านมาทำไมในเวลาค่ำคืนเช่นนี้
ก็มาเยี่ยมเธอนะสิ
มาเยี่ยมข้าพเจ้า เป็นไปได้ยังไง วันนาพราหมณ์อันสูงส่ง มาเยี่ยมเด็กจันทานเดนมนุษย์ ข้าพเจ้าฝันไปกระมังเนี่ย
เปล่าเลย เธอไม่ได้ฝันหรอกเรวัตตะ ที่เธอเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นความจริง ฉันมาเยี่ยมเธออย่าพูดมากไปหน่อยเลยเรานั่งคุยกันดีกว่า
นั่งคุยกัน
สงสัยอะไรล่ะ ดูเขาสิทำเป็นงง นั่งคุยกันที่ขอบสระนี่ล่ะ
อย่า
จับแขนแค่นี้ทำไมต้องตกใจด้วย อ่ะ แล้วนั่นจะถอยหนีไปไหน เดี๋ยวตกขอบสระไปหรอก เข้ามานั่งใกล้ๆนี่
อย่าลีลาวดี อย่าลืมว่าข้าพเจ้าเป็นเพียงเด็กจันทาน อย่าทำให้สิริของพราหมณ์ต้องมัวหมองลงเพราะข้าพเจ้า
เรวัตตานี่แปลกคนจริง น่ากลัวสติสตังไม่ดีซะละเพ้อเจ้อไม่เป็นเรื่องเป็นราว สงบสติอารมณ์หน่อยสิ เป็นไง เธอมีความรู้สึกเป็นปกติหรือยัง
ข้าพเจ้า สงบสติอารมณ์ได้แล้วลีลาวดี
แล้วเธอเชื่อหรือยังล่ะว่าฉันมาเยี่ยม
ข้าพเจ้าเชื่อแล้ว แต่นั่นแหละ เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าคิดไม่ถึง ทำไมจะต้องมาเยี่ยมข้าพเจ้า
ก็เพราะฉันสงสารเธอนะสิ
ลีลาวดีสงสารข้าพเจ้า
ฉันสงสารเธอจริงๆเรวัตะ เธอถูกแม่และพี่กันนิกาข่มเหง มันเป็นการกระทำที่ฉันทนเห็นไม่ได้ จึงหาทางที่จะช่วยเหลือเธอมานานแล้ว แต่ก็มองไม่เห็นทางที่จะทำได้โดยเปิดเผย นอกจากช่วยเหลือเธอในทางลับ
ช่วยเหลือทางลับ
ถูกแล้ว ฉันฝากอาหารและเครื่องนุ่งห่มกับนางทาสีมาให้เธอสามสี่ครั้ง หวังว่าเธอคงได้รับ
ท่านคือผู้หวังดี ข้าพเจ้าเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เอง
ไม่นึกมาก่อนใช่ไหมว่าจะเป็นฉัน
ข้าพเจ้าไม่เคยนึกเลย
เพราะฉันไม่ได้อยู่ในสายตาของเธอนั่นเอง ช่างเถอะ อย่าพูดถึงสิ่งนั้นเลย เธอดูน้ำในสระสิ เป็นละลอกน้อยๆ เมื่อถูกสายลมอ่อนๆพัด ทำให้เงาพระจันทร์กระเพื่อม ดูดุจเงินที่กำลังละลายคว้างอยู่ในเบ้า กลิ่นหอมเย็นของดอกโกมุทโชยมา ต้นอโศกริมสระสะบัดใบสู้ซ่าต้อนรับสายลม เป็นธรรมชาติที่น่าชื่นชมมาก
ท่านคงชอบ
ชอบสิ ชอบมากทีเดียว นานๆจะได้มีโอกาสอย่างนี้ โอ้ตายจริง เพลินซะจนลืม เธอคงหิวมากสินะ เรวัตะ ฉันมีอะไรมาฝากเธอด้วยล่ะ นี่ไง รับไว้บริโภคเถอะ วันหลังถ้ามีโอกาส ฉันจะนำมาให้อีก เอ๊ะ เสียงอะไรสวบสาบในพุ่มไม้
เหมือนกับว่ามีคนอยู่ที่นั่น
ฉันต้องไปก่อนละ อยากจะอยู่คุยกับเธอนานๆ แต่อิสรภาพที่จะทำไม่มีซะเลย จำไว้ว่าถ้าในโลกนี้ไม่มีใครเห็นใจเธอ ฉันนี่แหละจะเป็นผู้เห็นใจเธอ ลาก่อน
ลีลาวดีไปแล้ว เราไม่ได้ฝันไปอย่างแน่นอน ลีลาวดีมาหาจริงๆ เธอบอกว่าสงสาร ที่ต้องได้รับความลำบาก เธอไม่รังเกียจคนจัณฑาลอย่างเราหรอกเหรอ เธอไม่กลัวจะแปดเปื้อนความอัปมงคลหรอกเหรอ เธอคงไม่รังเกียจ ถ้ารังเกียจเธอคงไม่อุตส่าห์ลงมาหาในยามวิกาลอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้น เธอเป็นวรรณะพราหมณ์ที่ประหลาดที่สุด หลังจากพบลีลาวดีในคืนนั้นแล้ว รู้สึกสบายใจขึ้นอย่างผิดปกติ นางทาสีคงนำอาหารผ้านุ่งห่ม และอื่นๆจากลีลาวดีมาให้อยู่เสมอไม่ได้ขาด คราวนี้กินโดยไม่ได้เคลือบแคลงสงสัย ทั้งอยากจะพบเธอใจจะขาด อยากก้มลงกราบแทบเท้าของเธอ และขอบพระคุณเธอ ให้สมกับความเอื้ออารีของเธอ แต่เธอไม่มาปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย ดอกโกมุตในสระ กำลังขยายกลีบบานสะพรั่ง มองลานตาไปหมด เหล่าภมรต่างโผบินเข้าคลุกเกสร จากดอกนี้ดอกโน้นอย่างสำราญใจ ตอนนี้ถึงแม้จะอยู่คนเดียวในสวนอันแสนสงบ ก็ไม่รู้สึกว่าว้าเหวเหมือนแต่ก่อนอีกแล้ว เพราะรู้สึกเหมือนกับว่า มีลีลาวดี มานั่งอยู่แนบข้างทุกเวลา ดอกโกมุตเหล่านั้นสวยมาก ถ้าให้ของขวัญแก่ลีลาวดีคงจะดีไม่น้อย เอาละ จะลงไปเก็บเดี๋ยวนี้ล่ะ เลือกเก็บแต่ดอกที่สวยงาม มัดรวมเป็นกำใหญ่ เอาไว้ให้เป็นของขวัญแก่ลีลาวดี เธอคงจะดีใจมาก แต่ว่า มันเป็นของเด็กจันทาน ผู้มีค่าต่ำต้อยกว่าสัตว์เดรัจฉาน ลีลาวดีผู้สูงศักดิ์ จะยินยอมรับของฝากละเหรอ อย่าเลย เวียงมันทิ้งลงไปในสระน้ำตามเดิมดีกว่า นี่ตกตก ฮ่า ขว้างทิ้งไปหมดแล้ว เสียดายก็เสียดาย
เรวัตตะ
ลีลาวดี
ดูท่าทางเธอไม่ตื่นเต้นเลยที่พบฉัน
ถูกแล้ว พบคราวนี้ข้าพเจ้าไม่ตื่นเต้น แต่ความยินดีปรีดาล้นเหลือทีเดียว
จริงเหรอเรวัตตะ
ทำไมข้าพเจ้าจะต้องโกหก ที่พูดมานี้เป็นความจริง พบท่านก็ดีแล้วลีลาวดี ข้าพเจ้าใคร่จะถามปัญหาท่านสักข้อหนึ่ง
เธอมีปัญหาอะไรจะถามเหรอเรวัตะ อาสิมีอะไรก็ถามมาเลย
ท่านรับปากได้ไหม ว่าจะตอบคำถามข้าพเจ้าด้วยความจริงใจ
ฉันรับปาก ฉันจะตอบคำถามเธอด้วยความจริงใจ
ท่านเป็นผู้มีวรรณะพราหมณ์สูงส่ง เหตุใดจึงยอมลดเกียรติลงมาหาข้าพเจ้า ท่านไม่รังเกียจข้าพเจ้าหรอกเหรอ
เรวัตะ เธอไม่ควรมีความสงสัยใดๆอีกต่อไป เพราะเท่าที่ฉันมาคบหาสมาคมกับเธอนี้ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าฉันไม่รังเกียจเธอ ถ้ารังเกียจฉันคงไม่มาหาเธอแน่
ประหลาดมาก
เธอว่าประหลาดอย่างนั้นเหรอเรวัตะ
ถูกแล้ว เป็นเรื่องที่ประหลาดมาก ท่านเป็นวรรณะพราหมณ์อันประหลาด ขณะที่คนวรรณะเดียวกันกับท่านทั่วปัตตภีรังเกียจ ข้าพเจ้าอยากจะถามท่านอีกครั้งว่า เหตุใดท่านจึงไม่รังเกียจข้าพเจ้า
เรวัตะ ฉันมองไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมจึงต้องรังเกียจเธอ หรือรังเกียจคนจัณฑาลทั่วไป คนเรานั้นถึงจะสมมุติให้ต่างกันโดยวรรณะโดยชาติโดยสกุลก็ตาม ความเป็นจริงแล้วก็คือคนเหมือนกัน มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกัน ต่างรักชีวิตไม่คิดอยากตาย ปรารถนาความสุขสบาย เกลียดกลัวต่อความทุกข์เช่นเดียวกัน คนจะดีหรือชั่วสูงหรือต่ำ ไม่ได้อยู่ที่ชั้นวรรณะ แต่อยู่ที่การกระทำของแต่ละบุคคลนั่นเอง คนวรรณะสูงแต่ทำชั่ว ก็ชื่อว่าต่ำ คนวรรณะต่ำแต่ทำความดีก็ย่อมชื่อว่าสูง รัตนชาติมีแก้วไพฑูรย์ แม้ตกอยู่ในเปลือกตมก็ย่อมเป็นของดีใครๆก็ปรารถนา ซากศพแม้จะบรรจุไว้ในโลงทอง ตั้งตระหง่านไว้บนแท่นอันงามวิจิตร ก็ยังเป็นของเน่าใครๆก็ไม่ปรารถนา ฉันคิดเช่นนี้จึงไม่รังเกียจเธอ
ลีลาวดีเอ้ย ถ้อยคำของท่านช่างไพเราะสนี่กระไร ตลอดเวลาของข้าพเจ้า ยังไม่เคยได้ยินคำพูดเช่นนี้เลย เคยได้ยินแต่ถ้อยคำว่า เจ้าคนเด่นตาย เจ้าคนไม่มีวรรณะ เจ้าคนมีค่าต่ำกว่าเดรัจฉาน ข้าพเจ้าไม่เคยคิดว่า ตัวเองเป็นมนุษย์กับเขา คิดว่าตัวเองเป็นเช่นตัวอัปมงคล เข้าบ้านใครจะต้องถูกขับไล่สายส่ง ข้าพเจ้าเพิ่งจะรู้คุณค่าของตัวเองวันนี้ ลีลาวดีเอ๋ย ท่านเป็นเทพเจ้าผู้อวตารลงมาช่วยข้าพเจ้าอย่างแท้จริง จึงขอกราบลงแทบเท้าท่าน
ลุกขึ้นเถอะเรวัตะ คนเรานั้น มัวไปมัวเมาหลงไหลอยู่กับแผ่นป้ายที่เขาแขวนไว้ที่คอ จะลืมสภาพอันแท้จริงของตนไป ถ้าคนปลดป้ายออกจากคอแล้วคบหาสมาคมกันตามสภาพที่แท้จริง รอยร้าวระหว่างชาติอารยะก็จะไม่มี ความสงบสุขจะปกคลุมทั่วชมพูทวีป เอาเถอะ ถึงคนอื่นเขาจะไม่ยอมปลดป้ายออกก็ตาม ขอให้เราทั้งสองจงปลดออก และเป็นมิตรที่ดีกันต่อไป เอาล่ะ คืนนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อน ฉันลงมานานแล้ว คนบนปราสาทจะสงสัยเอาได้ คืนพรุ่งนี้ฉันจะมาหาเธออีก
ข้าพเจ้าจะตั้งตารอคอย รู้แล้ว บัดนี้เราได้รู้แล้วว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน ลีลาวดีให้คำรับรองเช่นนั้น เราก็เป็นมนุษย์ ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน
ขยันจริงนะเรวัตตะ เห็นท่านทำงานตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ยอมหยุดพัก หน้าตาก็ไม่แสดงว่าเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่าย มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใส สุขใจอะไรนักล่ะ
ถูกแล้ว ข้าพเจ้าสุขใจมากเลย ความสุขใจนี่แหละ ทำงานเลยไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ลีลาวดีฝากอะไรท่านไหมข้าพเจ้าล่ะ
นายท่านไม่ได้ฝากอะไรหรอก ความจริงไม่จำเป็นต้องฝาก มีอะไรนายท่านก็ต้องเอามาให้ท่านเอง ค่ำนี้คงต้องมาอีก แล้วข้าพเจ้าก็ต้องเป็นคนดูต้นทางตามเคย
เรวัตตะ เธอเบื่อบ้างไหมที่ฉันลงมาหาเธอบ่อยๆ
ข้าพเจ้าไม่เคยนึกเบื่อ กลับเป็นความสุขใจซะด้วยซ้ำ
วันนี้ฉันอยากบอกเธออย่างหนึ่ง
อะไรเหรอ
ถึงจะไม่มีชาติวรรณะระหว่างเธอกับฉันก็จริง แต่คนอื่นๆเขายังมีอยู่
แล้วยังไง จะเปลี่ยนใจแล้วใช่ไหม
เปล่าหรอก ฉันเพียงแต่จะบอกกับเธอว่า เราจำเป็นต้องอาศัยคนอื่น เพราะฉะนั้นขอให้เราเป็นมิตรกันเฉพาะยามราตรี ส่วนกลางวันเราต้องเป็นศัตรูกันเพื่อเอาใจคนอื่น และเพื่อความปลอดภัยของเรา
ข้อนี้ข้าพเจ้าทราบดีอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องวิตก ข้าพเจ้าจะแสดงละครให้ดีที่สุด
ทาสี เจ้าทำงานเสร็จแล้วยัง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนายท่าน
เจ้าช้าอยู่ทำไมล่ะไปกันเถอะเดี๋ยวจะดึก
ป่านนี้เรวัตะคงมานั่งคอยอยู่ที่ขอบสระแล้ว เห็นนายท่านยังไม่ไป เห็นทีจะกระวนกระวายใจไม่น้อยนะนายท่าน
ดูแล้วน่าสงสาร พอเห็นเราดีอกดีใจมาก
ตั้งแต่ได้คุยกับนายท่านดูสดชื่นแจ่มใส ขยันทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ว่าเมื่อตอนกลางวันข้าพเจ้าเห็นแล้วยังสงสัยไม่หายว่าจะถามนายท่านก็ไม่มีโอกาส
เจ้าสงสัยอะไรล่ะทาสี
ข้าพเจ้าเห็นนายท่านเดินสวนกับเรวัตะ ถ้านายท่านยกผ้าขึ้นปิดปากปิดจมูก แสดงว่ารังเกียจอย่างมาก นายท่านทำเช่นนี้ เห็นทีเรวัตะจะต้องน้อยใจแน่เลย
<laughs> ไม่หรอกนั่นเป็นเพียงการแสดงละครเท่านั้น
แสดงละคร ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ต่อหน้าแม่และพี่สาวเราต้องทำเป็นรังเกียจเพื่อจะได้ไม่สงสัย เรื่องนี้เราพูดกับเรวตะเป็นที่เข้าใจแล้ว กลางวันเราเป็นศัตรูกลางคืนเราเป็นมิตรที่ดีต่อกัน
ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว แหมตอนนั้นข้าพเจ้าใจหายหมด นึกว่านายท่านกับเรวัตะคงผิดใจกัน ที่ข้าพเจ้าเป็นยามคอยดูต้นทางให้ เห็นทีจะเสียเวลาเปล่า
เสียเวลาเปล่า เจ้าพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงทาสี
นายท่านบอกข้าพเจ้าก่อนได้ไหม เท่าที่นายท่านแอบไปพบเรวัตะที่ริมสระโกมุตแทบทุกคืน จนย่างเข้าปัจฉิมยามจึงกลับเครื่องประสาทนั่นน่ะเพราะอะไร
เราสงสารเรวตะ
แต่ข้าพเจ้าว่ามากไปกว่านั้น
มากไปกว่านั้นอะไร
ความรักที่นายท่าน
ความรัก
นายท่านรักเรวัตะ
ลีลาวดี
คืนนี้ฉันมาช้ากว่ากำหนดมากนะเรวัตตะ
ถึงจะช้าแค่ไหน ข้าพเจ้าก็รอได้ และตั้งใจจะรออยู่ทั้งคืน
รอแล้วฉันไม่มาล่ะ
นั่นไม่ทำให้ข้าพเจ้าเสียใจ เป็นความสุขใจซะด้วยซ้ำที่ได้รอ เพราะรู้ว่าที่ท่านมาไม่ได้ ต้องมีอุปสรรค แต่ว่า คืนนี้ท่านทำให้ข้าพเจ้าประหลาดใจแล้วสิ
ฉันทำอะไรให้เธอประหลาดใจเรวัตตะ
ทุกครั้งที่ท่านลงมาหาข้าพเจ้า จะต้องมาพร้อมกับความแจ่มใสร่าเริง ชวนคุยโน่นคุยนี่แทบไม่หยุดปาก แต่วันนี้ท่านแปลกไป นอกจากจะเศร้าหมองแล้ว ยังนั่งถอนใจอยู่อีก แสดงว่ากำลังไม่สบายใจเกี่ยวกับอะไรบางอย่างเป็นแน่
เธอช่างสังเกตนะเรวัตตะ
ถึงไม่สังเกตก็รู้ ท่านมีเรื่องทุกข์ใจอะไรเหรอ ลีลาวดี โปรดบอกข้าพเจ้าด้วย เผื่อว่าข้าพเจ้าจะมีทางช่วยเหลือได้บ้าง
ขอบใจเธอมากเรวัตตะ เรื่องทุกข์ในใจมีจริงแต่เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น
ข้าพเจ้าพอจะรู้ได้ไหม
เธออยากรู้ฉันก็ไม่ปิดบัง คือที่เราคุยกันวันนั้น ตอนนี้ได้เกิดเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว ลืมแล้วเหรอที่ฉันเคยพูดว่า สักวันหนึ่งเรื่องของเราคนอื่นจะต้องรู้ และนี่ก็รู้กันแล้ว
ใครรู้
แม่และพี่สาวของฉัน
ลีลาวดี นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยซะแล้ว แต่เกี่ยวกับชีวิตจิตใจของเราทั้งสองทีเดียว ข้าพเจ้าจะช่วยท่านได้ยังไงดี
เธอไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกเรวัตตา เรื่องนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันบอกเธอแล้วไงเป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น
มันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะ ลีลาวดี มันเกี่ยวกับศักดิ์ศรีของวรรณะพราหมณ์ทั้งหมด ท่านจะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ทรยศต่อชาติ ทรยศต่อตระกูล แล้วอาจจะ
อาจจะอะไรเรวัตตะ
ท่านอาจจะถูกลงทัณฑ์อย่างหนัก ทั้งนี้ก็เพราะข้าพเจ้าเป็นต้นเหตุ ต้องหาทางแก้ไขก่อนที่เรื่องจะลุกลามใหญ่โตไปกว่านี้ เราต้องป้องกันเอาไว้ลีลาวดี
ป้องกันยังไง
ต่อไปนี้ท่านเลิกมาหาข้าพเจ้า
เรวัตตะ เธอพูดอย่างนี้ได้ยังไงเรวัตตะพูดได้ยังไง
เป็นหนทางเดียวนะลีลาวดี ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องร้ายขึ้น ท่านอย่าได้มาเยี่ยมข้าพเจ้าอีกเลย
ฉันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
ทำไมไม่ได้
ใช่ฉันทำไม่ได้ อย่างอื่นฉันทำได้หมด แต่จะให้ฉันงดมาหาเธอฉันทำไม่ได้ เธอจะไม่ให้มาหาเธอฉันตายซะดีกว่า เธอคิดยังไงเรวัตตะจึงไม่อยากให้ฉันมา เธอรังเกียจลีลาวดีแล้วเหรอ เธอไม่อยากคบหาสมาคมกับลีลาวดีแล้วใช่ไหม
มิได้ลีลาวดี ท่านอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ข้าพเจ้าไม่ได้หมายอย่างนั้น โดยใจจริงแล้ว ข้าพเจ้าอยากจะอยู่ใกล้ๆท่านตลอดเวลา การได้พบหน้าท่าน ได้พูดคุยกับท่าน คือความสุขของข้าพเจ้า แต่ที่อยากให้งดการมาในขณะนี้ เพื่อเพื่อป้องกันเหตุร้ายไว้แต่ต้นมือเท่านั้น เมื่อเรื่องเงียบหายไปแล้ว เราอาจจะพบกันอีกได้ตามเคย งดเพียงชั่วคราวเท่านั้น
เอาเถอะขอให้เป็นหน้าที่ของฉันก็แล้วกัน เรื่องนี้เธออยู่เฉยๆฉันเป็นคนจัดการเอง
ท่านจะจัดการด้วยวิธีไหน จะไม่บอกให้ข้าพเจ้ารู้บ้างเลย
อย่าเพิ่งรู้เลย ต่อไปเธอก็จะรู้เอง ฉันไปก่อนละ
ลีลาวดี
และฉันจะลงมาหาเธอเหมือนอย่างเคย
ข้าพเจ้าจะรอคอย ว่าแต่ท่าน
ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นฉันจะต้องลงมา
ลีลาวดีเดินดุมๆไม่ยอมเหลียวหลังหายไปในความมืด ท่าทางของเธอน่าสงสาร เรื่องร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นกับเราไม่เคยนึกกลัวเลย แต่ถ้าเกิดขึ้นกับลีลาวดีนั่นสิ ร่างบอบบาง หัวใจน้อยๆจะทนกับความเจ็บปวดไหวเลย เอ๊ะ เสียงร้องไห้ ดังมาจากปราสาท ใครเป็นอะไรอ่ะ หรือว่า ลีลาวดี วันนี้ลีลาวดีจะลงมาหรือเปล่านะ ก่อนนี้ก็เลยเวลาที่นางเคยมาไปนานแล้ว หรือว่านางจะไม่มา แต่เมื่อคืนนี้เองนางบอกว่า ถึงจะมีอะไรเกิดขึ้นก็จะต้องมา ไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางความต้องการของนางได้ แต่ว่านางจะมาหรือไม่มาก็ตาม ก็จะอยู่รอคอยตลอดทั้งคืนนี้
เรวัตตะ
ลีลาวดี โอ้ข้าพเจ้าดีใจที่ได้พบท่าน ก่อนหน้านี้ใจหดหู่ คิดว่าท่านจะไม่มาให้เห็นหน้าอีกแล้ว
ฉันบอกเธอแล้วว่าต้องมา เพียงแต่ว่ามาช้าไปหน่อยเท่านั้น
ให้ช้ากว่านี้ก็คอยได้ ข้าพเจ้าตั้งใจไว้แล้วว่า จะอยู่รอคอยท่านตลอดทั้งคืนนี้ มีอะไรหรือเปล่า ลีลาวดี
เธอคิดว่ามีอะไร
ท่าทางท่านเศร้าหมองกว่าทุกครั้ง มีอะไรบอกข้าพเจ้าได้ไหม
ถ้ามีแล้วฉันจะบอกเธอ
นี่ก็มีแล้วทำไมถึงไม่บอกล่ะ
เรวัตตะ
บอกมาเถอะ ข้าพเจ้ากำลังคอยฟังอยู่แล้ว
เธอเห็นเป็นยังไงกับโลกนี้ น่าอยู่มะ
ลีลาวดี
ฉันต้องการคำตอบจากเธอ
สำหรับข้าพเจ้า ไม่ว่าโลกไหนก็ตาม ถ้ามีลีลาวดีอยู่ด้วยแล้ว น่าอยู่ทั้งนั้น
ที่เธอพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงเรวัตตะ
ความหมายของข้าพเจ้ามีอยู่ว่า เออ
อะไรล่ะ
ข้าพเจ้าไม่กล้าบอก
ทำไมไม่กล้า
ข้าพเจ้ากลัวจะผิดหวัง ข้อสำคัญกลัวท่านจะโกรธ นอกจากว่า จะได้รับประกันจากท่าน ก็จะไม่ถือโทษโกรธเคืองแล้วนั่นแหละ ข้าพเจ้าจึงจะบอก
บอกมาเธอสำหรับเธอ ฉันให้อภัยทุกอย่าง
จริงนะ
ฉันไม่เคยโกหกเธอเลย
ถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าจะบอกเดี๋ยวนี้ ลีลาวดี ข้าพเจ้ารักท่าน
เรวัตตะ